วันนี้ก็อยู่กับอาตมาพระพัชรพงศ์ประภัสโรณวัดมณีวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งวันนี้อาตมาจะพาญาติโยมทุกท่านไปชมโบราณสถานที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในเมืองอุบลก็คือกุฏิพระอริยวงศาจารย์ที่มาของต้นเขาอุบลเมืองนักปราชญ์ไปชมกัน สีแดงหรือกุฏิพระอริยวงศาจารย์ ซึ่งกุฏิหลังนี้ท่านเจ้าคุณพระราชธีราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณะเป็นครั้งที่สามเพื่อให้เป็นมรดกและสมบัติของประเทศชาติและของชาวจังหวัดอุบลราชธานี อาตมาก็จะพาขึ้นชมบนกุฏิพระอริยวงศาจารย์ ตรงทางขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นทันทีคือเป็นอักขระ เป็นอักขระโบราณที่อักขระตัวเลขพวกนี้จะมีจาระในใบลาน ซึ่งตัวเลขเนี้ยมีผู้รู้หลายคนมีนักปราชญ์หลายท่าน ตีความหมายว่าประมาณปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบสอง ถ้าตีอายุกุฏิหลังนี้จากตัวเลขนี้น่าจะราวประมาณสามร้อยกว่าปี ซึ่งแผ่นดินตรงนี้เดิมทีเป็นแผ่นดินของอาณาจักรล้านช้าง แต่ก็ยังไม่แน่ชัดจึงได้ถือเอาอายุของพระอริยวงศาจารย์คือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีเป็นอายุของการสร้าง